ร้อน วันนี้โทนสีเหมือน ชุดพยาบาลในแบบพวกแบบ เอ็น ซี ไอ เอส อะ ก็ ไปทำงานแล้วค่ะ ไป เสร็จภารกิจในวันนี้นะคะ นี้เราต้องนั่ง ปอกส้มกำคอนะทุกคน เป็นขั้นตอนการทำที่เหนื่อยมาก เพราะว่าจะต้องหั่นเปลือกแล้วก็แงะพวกเนื้อออกมาเนี่ย ทีนี้มันมีส้มกำคอสเหลือพลอยก็เลย เอามาใส่โหลดองเพิ่มนะคะ อันนี้จะมีเลมอนอยู่เนาะ เห็นลูกเล็กๆข้างในไหม ก็เป็นกำคอนะพลอยล้างอย่างดีแล้วก็เอาเม็ดออกเนาะ จากนั้นก็จับดองน้ำผึ้ง ใส่โหลไว้ อย่างนี้ อืม เราไปเจอน้องคนนี้มา ที่เซ็นทรัล น้องคนนี้ชื่อโนบาดี้นะ ทำหามานานมากเลย จนมาเจอเนี่ย ก็เลยซื้อเลย น่ารักมาก ส่วนตัวเก่าเรามีน้องคนนี้ ไว้ น่ารักเหมือนกัน ก่อนเป็นเมนเราจะชอบกินมาม่าเผ็ดเกาหลีมากเลยทุกคน นี่คืออยากกินมาหลายวันแล้ว ก็เลยพยายามออกกำลังกายหนักๆแล้วก็ มากินเขานะ <laughs> อยากกินมาก ปุ่นปุ่นปุ่น จริงๆก็ชอบรสนี้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่ากินเป็นห่อใหญ่ๆไม่ไหว ชอบกินเป็นกระปุกมากกว่า ใหญ่ๆรู้สึกว่ามันเยอะไปพอมันเยอะแล้วมันเลี่ยน ก็เลยชอบกินเป็นกระปุก ว้า ว้า คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ไม่ไม่ไม่ ว้า โอ้น่ากินน่ากิน มาม่าเผ็ดเกาหลีซอส โกชูจัง ที่มันเป็นแบบไม่ใช่จาจังโกชูจังจาจังอะทุกคนมันคือ the best เลยอะสำหรับเรานะ <laughs> ทีนี้พลอยจะชอบใส่ไข่ ลงไปด้วยค่ะเป็นไข่ออนเซ็นนะ ปักปัก อืม น่ากิน โว้ ยอดไม่มีอะไรน่ากินเท่านี้อีกแล้ว
You're still on that thing? What are you constantly looking at on your computer?
Is that a question? Well, I could sit here and worry and ruin my day, or I could go with you and enjoy hers. I'll grab my sunscreen.
อืม
Good morning.
Love how equally we divide our responsibilities.
อืม
Figure we do a little father-son bonding since your school trip was canceled. Oh, you could teach me Dumpty Duck. Yeah, way too dangerous. One wrong move and you're eating string.
Oh, no, no, those
Is that my banjo?
Hmm?
When I met this little lady sitting next to me, it was love at first sight.
สวัสดีค่ะ ชูชีปลาทานนี่ค่ะ ชูชีปลาทูขายไงอ่ะคุณพี่ชูชีปลาทูขายยังไง อ๋อตัวละยี่สิบหนูเอาชูชีปลาทูตัวหนึ่งราดข้าวเลยค่ะขอน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ อีกอันหนูขอผัดวุ้นเส้นค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวอะไร กาแฟไหม
อเมริกาโน่เย็นนะคะ
ไม่รู้ว่ารู้สึกรู้สึกว่าจูนก็ต้องลืมแฟน เออจูนแล้วกาแฟแล้วเอ้ยแล้วนมอูสวยมากเลย
อืม กินโดยตลอดค่ะลูกมีโปรตีนแต่กิน
ไม่ได้
พลอยไปซื้อแคปซูลกาแฟมาใหม่นะคะของ Nespresso นะ ตัวแคปซูลที่พลอยชอบกินมากๆอยู่ตอนนี้คือ number one เลยคือ ตัวนี้ค่ะ Nocciola นะคะทุกคน มันจะมีความเป็นแบบ base เขามันจะเป็นแบบเฮเซลนัทอะทุกคน แล้วมันแบบ อร่อยนัวมาก แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะที่กำลังรู้สึกว่าว้าวและชอบมากก็คือ ฟิลเตอร์นะคะ เป็นแบบ filter style นะ อันนี้เขาจะมีอยู่สองกลิ่น สองรสชาตินะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแบบคั่วอ่อนกับคั่วเข้มนะคะ อันนี้คือเป็นคั่วอ่อน ซึ่งมันจะมีความเป็นแบบรสเปรี้ยวหน่อยนะ อันนี้ก็ดีนะทุกคน แคปซูลเขามันจะเป็นแบบนี้ มีฟอยล์ เวลาเราใช้เราต้องดึงฟอยล์ออกก่อนนะคะ อันนี้เวลากดก็จะกด lungo ครั้งหนึ่ง แล้วก็กด Espresso ครั้งหนึ่งนะ มันก็ได้ช็อตที่มันยาวขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลอยได้มาวันนี้นะคะ ก็คือ ตัวนี้ทุกคน มันคือตัว Descaling นะคะของ Nespresso นะ คือพลอยก็เพิ่งตระหนักได้ว่าพลอยใช้เครื่องทำกาแฟมาตั้งนานใช่ปะ แต่พลอยไม่เคยล้างเครื่องทำกาแฟเลยนะคะ <laughs> นี่ก็เลยถือเป็นโอกาสอันดีนะที่พลอยจะ ใช้ไอ้ตัวเนี้ย ในการล้างตะกันต่างๆที่เป็นอยู่ในเครื่องนะคะ เดี๋ยวพลอยมาใช้ให้ดูแล้วกันนะว่าเขาใช้ยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มแท้งก่อนนะ รุ่นที่พลอยใช้อยู่เนี่ยมันจะน้ำแท้งหนึ่งมันจะอยู่ประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราก็จะมา ใส่ไอตัวที่เป็น Descaling กันนะคะ ตอนแรกพลอยนึกว่ามันเป็นผงนะ แต่ว่ามันเป็นแบบเหลวๆ เป็นน้ำๆอ่ะได้ยินเสียงปะ ใส่ลงไปดิ โอ้ มันแอบล้นนะเนี่ย ว้า พลอยนึกว่ามันเป็นผงอ่ะ มันเป็นน้ำอะทุกคน พอมันเป็นน้ำแล้วพอเราใส่น้ำเต็มใช่ปะ มันก็ล้น <laughs> นี่นึกว่ามันเป็นผงมาตลอดเลยนะเนี่ย ซึ่งหลังจากเราต่อแท้งเข้าไปกลับไปคืนแล้วใช่ไหมคะ วิธีการก็คือให้เรากดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันค้างไว้จนกว่าไฟมันจะกระพริบนะทุกคน อย่างนี้ เย่ ไฟกระพริบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเซตเครื่องให้เข้าสู่โหมด อีกโหมดหนึ่งนะ จากนั้นให้เรากดปุ่มลุงโก้ค่ะ เราก็จะได้น้ำออกมาจากเครื่องประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำพวกนี้เทกลับเข้าไปในแทงอีกรอบหนึ่ง กดปุ่มลุงโก้ค่ะครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนพลอยลืมอัดว่าหลังจากที่เราล้างคราบตะกันไปสองรอบใช่ไหมคะ ให้เรากดสองปุ่มพร้อมกันค้างไว้เหมือนเดิมนะ ไอไฟที่มันกระพริบกระพริบอยู่มันก็จะนิ่งขึ้น จากนั้นพลอยก็เลยเอาน้ำธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเข้าแท้งนะคะ แล้วก็มากดลุงโก้ไปเรื่อยๆจนกว่ารู้สึกว่าเราจะโอเคกับน้ำแล้ว ห <laughs> มายถึงแบบว่าให้มันหายกลิ่นหายแบบสีที่แบบ ไอตัว Descaling หายไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะกดไปเรื่อยๆนะ นี่ก็กดลงโก้
Attention please. Due to security measures,
เอาเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ เป็น pasteurized milk ค่ะ
ค่ะเป็นเย็นหรือร้อนคะ
เป็นเย็นค่ะ หวานน้อยนะคะ
รบกวนคนคนดื่มค่ะแล้วรอหยิบได้เลย
ขอบคุณค่ะ เอาฟิตในวันนี้ ยิ่งใกล้ weekend ยิ่งขี้เกียจแต่งตัว ซื้อกาแฟมาด้วย ทำงานก่อนค่ะ บาย โปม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 ซื้อรองเท้ามาใหม่แหละทุกคน น้องคนนี้คือ โอ้ Nike V ทู เค นะคะ สวยมาก รองเท้าอีกรุ่นหนึ่งที่เราเล็งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ อันนี้เราซื้อจากช็อปไทยเลย เป็น Nike V ทู K Run ชื่อสีว่า Pure Platinum นะทุกคน นี่ ดูเขาสิ อ๋อ เราซื้อมาจาก Foot Locker นะคะ ถุงเท้าน่ารัก ถุงเท้าน่ารัก ว้า หล่อเท่สุดๆ ว้า เออ เหมาะเหมาะเหมาะ สวยดี สีนี้น่าจะมีกันหลายๆชุดง่ายนะ อืม สวย เอ๊ะ